หลังจากที่เนย วรัฐฐาครับได้เลื่อนงานแต่งงานกับคุณฤทธิ์ กาไชยออกไปไม่มีกำหนดนะฮะเนื่องจากสถานการณ์โควิด ล่าสุดครับเธอก็อัปเดตว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีกำหนดวันฮะไปดูฤกษ์มาบ้างแล้ว อาจจะเป็นปีหน้า แต่ก็ไม่อยากฟันธงครับว่าเป็นวันไหนต้องรอดูสถานการณ์ก่อน ส่วนตัวไม่นอยนะครับเพราะว่าคิดว่าการแต่งงานไม่ได้เป็นตัวชี้วัดชีวิตคู่ครับส่วนที่คนมองว่าอยู่ก่อนแต่งนะฮะก็ไม่ซีเรียสครับเพราะว่าแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนครับ
เหมือนมีกำหนดที่มันแบบว่าเออ
อันใหม่ยัง
จริงๆฤกษ์ใหม่ที่ก็ไปหาดูอะค่ะ แต่ว่าคือเอาจริงๆยังไม่กล้าฟันธงว่าจะยังไงดีตอนนี้ไม่นอยนะคะ เพราะว่าคืออย่างที่เคยบอกไปส่วนตัวเนยไม่ได้ไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่าเอ้ยงานแต่งงานมันมันแบบว่าเป็นตัวชี้วัดอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่อย่างที่บอกว่าคือเงินแต่งงานเริ่มร่อยหรอเพราะพี่ฤทธิ์ไม่มีบิลอะไรอย่างเงี้ยอะไรได้อย่างเงี้ย
อะไรขนาดนั้นนั่นแหละเออก็รู้ๆกันอยู่เนอะสายการบินนะเนอะเออ
เข้าใจขนาดไหมเข้าใจขนาดนั้นเลยไหม
เรามองว่าทำอ่าการที่แบบเราสองคนจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนี่ยเอ่อแค่รู้ๆกันอยู่หรือว่าเออประกาศให้คนอื่นมันจะดีกว่าสำหรับเรานะความคิดเรานะ
ในมุมส่วนตัวของเนยเนี่ยเนยเนยเฉยๆเนยไม่รู้สึกว่ามันต้องประกาศหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าคือเนยคือเนยรู้สึกว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่นสำหรับชีวิตคู่อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าคู่ชีวิตของเราดีเราทั้งของคน support ไปในทางที่ดีด้วยกันอะไรเงี้ยมันมันก็โอเคคือการที่เราป่าวประกาศไปบางทีมันก็มันก็ไม่ได้หมายความว่าชีวิตคู่เราจะโอเคอืมเนยก็เลยรู้สึกว่ามันมันไม่ได้เป็นจุดสำคัญแต่ก็แล้วแต่คนที่จะมองอะค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ